ภาพรวมการลงทุนประจำวันในแต่ละสินทรัพย์ 25 กันยา 2568 อเมริกา ดัชนีหลัก S&P 500 ดาวโจนส์ NASDAQ อ่อนตัวลงเล็กน้อย นักลงทุนเทขายทำกำไร หุ้นเทคโนโลยีเช่น Nvidia Apple และ Alphabet โดนแรงกดดันจาก sentiment เชิงลบด้าน valuation ตลาดเอเชียเคลื่อนไหวในกรอบแคบ หุ้นญี่ปุ่นอ่อนตัวลงเล็กน้อย หุ้นจีนที่จดทะเบียนในสหรัฐฟื้นตัวขึ้น เช่น Alibaba ปรับตัวขึ้นรับแผนข่าวการลงทุนใน AI ทองคำ Spot Gold ยังคงทรงตัวอยู่ใกล้ระดับสูงสุด โดยอยู่ที่ 3,734 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ การแข็งค่าของดอลลาร์กดดันให้ทองคำอ่อนตัวลงเล็กน้อย น้ำมันนักลงทุนเทขายหลังจากที่ราคาทะลุขึ้นในระดับสูงสุดในรอบ 7 สัปดาห์ WTI อยู่ที่ 64 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล Brent อยู่ที่ 69 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ความตึงเครียดในยูเครนเพิ่มแรงกดดันด้านอุปทาน และการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานน้ำมันของรัสเซียอาจลดการส่งออก ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเล็กน้อย กลับมาอยู่ในระดับ 97.8 คริปโตเคอเรนซี ตลาดคริปโตเผชิญแรงขายเล็กน้อยจาก sentiment ที่อ่อนตัวในตลาดหุ้นโดยรวม และการปรับพอร์ตความเสี่ยง บิตคอยน์อยู่ที่ระดับ 112,500 ดอลลาร์สหรัฐ